สวัสดีครับ Thai Nepenthes พาเที่ยวชม หม้อข้าวหม้อแกงลิง วันนี้เราอยู่ในสถานที่ที่หนึ่งเรียกว่า Lang Biang นะครับภูเขา Lang Biang นะฮะซึ่ง ในบริเวณนี้นะครับ เมื่อประมาณหนึ่งร้อยปีมากกว่าหนึ่งร้อยปีที่แล้วนะครับในบริเวณนี้ เรียกว่า อานัมนะฮะอาจจะเป็นชื่อหมู่บ้านหรือว่าเป็นชื่อเมืองที่ตั้งอยู่บริเวณนี้นะซึ่งห่างจาก dalat ตัวเมือง dalat นะครับประมาณสิบสี่กิโลเมตร นะฮะอานัมเป็นชื่อของหมู่บ้านในสมัยก่อน นะครับซึ่งเป็นที่มาของชื่อของหม้อข้าวหม้อแกงลิงสายพันธุ์หนึ่งก็คือ anamensis นะซึ่งในปัจจุบันนี้เราไม่ได้ใช้ชื่อนี้แล้วเพราะว่า มันเป็นชื่อพ้องของ smilesii นะฮะหรือ smilesii นะหรือหม้อไทเกอร์ลาวที่คนไทยรู้จักกันดีทางภาคอีสานนะแถวภูกระดึง นะครับซึ่ง ตัวอย่างของ anamensis ตัวอย่างแรกนะครับถูกพบในบริเวณนี้นะครับนี่ที่ระดับความสูง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนะซึ่ง ก็แถวๆนี้แหละเพราะว่าเราเช็คจาก จี พี เอส แล้วนะครับความสูงอยู่ที่ประมาณนั้นตอนนี้พื้นที่บริเวณนี้นะครับผมไม่แน่ใจคิดว่ามันน่าจะเป็นอุทยานอะไรสักอย่างอาจจะเป็นอุทยานแห่งชาติ Lang Biang นะแต่ผมไม่เห็นป้ายเพราะว่าที่นี่เขาไม่ค่อยใช้ภาษาอังกฤษเท่าไหร่ใช้ภาษา vietnam กันเป็นส่วนใหญ่นะแล้วก็ตอนนี้อุทยานแห่งนี้เนี่ยให้เอกชนเข้ามาบริหารจัดการนะครับก็จะเห็นมีม้านะครับมีรถม้า นะครับแล้วก็มีการจัดสถานที่จอดรถ นะ ให้นักท่องเที่ยวนะครับแกล้งม้าทาสีให้เป็นม้าลาย นะครับ จะมองจากรอบๆก็จะเห็นเป็น พื้นที่แปลงเกษตรนะฮะเป็นส่วนใหญ่ก็จะปลูกพืชเมืองหนาวประเภทพืชผักผลไม้ดอกไม้สตรอเบอรี่ แล้วก็กาแฟ นะครับบริเวณตีนเขาเราจะมองเห็นนะครับเป็นไร่กาแฟสีเขียวเข้มๆตรงนู้น นะฮะ ซึ่ง ก็ ทำให้การมาที่นี่นะครับเป็นเรื่องง่ายเพราะคนรู้จักแต่ว่า น่าเสียดายที่ผมมาวันนี้แล้วผมก็ไม่เจอหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะฮะ การจะมานะครับเราสามารถจะเช่ามอเตอร์ไซค์หรือแท็กซี่จาก dalat นะครับให้วิ่งมาที่นี่ได้นะครับรถก็จะมาส่งที่ด้านล่าง ก็จะมีที่จอดรถนะครับเสียค่าเข้าชมนะครับ สองหมื่น ดอง นะฮะแล้วถ้าอยากจะขึ้นยอดเขา นะครับ สองหมื่น แค่ค่าผ่านประตูนะครับถ้าจะขึ้นยอดเขานะครับต้องซื้อบัตร นะครับตั๋วรถอีก ห้าหมื่น ดองนะครับเพื่อขึ้นรถจี๊ปพวกนี้ขึ้นไปยอดเขา นะซึ่งยอดเขา ก็อยู่ตรงนู้นครับที่มี เสา วิทยุโทรทัศน์ตั้งอยู่นะฮะที่จุด สูงสุดของภูเขาลังเบียงนะครับมีความสูง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เมตร จากระดับน้ำทะเลนะฮะซึ่งเมื่อกี้ผมขึ้นไปแล้วขึ้นไปโดยรถนะครับแล้วก็ ใช้วิธีการเดินลงมานะครับเพื่อจะลองดูว่า มีหม้อข้าวหม้อแกงลิง smilesii อยู่ริมทางบ้างหรือเปล่านะครับแต่เท่าที่เดินสำรวจดูก็ไม่พบเลยนะฮะแต่ภูเขาลูกนี้ก็มีขนาดที่ ใหญ่พอสมควรที่ยังไม่โดนบุกรุกนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะอยู่ในบริเวณใดบริเวณหนึ่งของภูเขาลูกนี้ก็ได้ นะฮะ ก็หวังว่าอย่างนั้นนะครับแต่คงไม่อยู่ใกล้ หูใกล้ตานักท่องเที่ยวมากนัก ไม่งั้นมันก็คงสูญพันธุ์ นะครับเอาละครับสำหรับ dalat ก็มี หม้อข้าวหม้อแกงลิงอยู่สองสายพันธุ์นะครับที่ให้เราสำรวจก็คือ smilesii กับมิราบิลิสนะครับอันนี้เป็นที่แรกสำหรับวันนี้ในช่วงเช้านะครับเราก็จะไปอีกสามแห่งในวันนี้นะครับจะเจอหรือไม่เจออย่างไรเดี๋ยว ก็ได้รู้กัน ครับสวัสดีครับ